สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ได้ยินเสียงหยังบ่บักดังหนึ่งกอกๆแกกๆนะคะ ไปเบิ่งกันนะคะว่าเสียงหยัง รองเท้าซื้อมาน่ะหักหัก อยู่หมูอยู่ รองเท้าซื้อมา มีพี่ๆแนะนำนะคะ ให้ซื้อรองเท้ามาใส่เวลาทำกับข้าวจะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ เสียงดังคัก มาเบิ่งกันนะคะ เป็นหยังคือเฮ็ดเสียงดังใส่คักแน่แท้ ศูนย์หยังคะ คือเสียงดังแท้ หือ มันเป็นแนวใด เว้าสู่ฟังดู มันคือเสียงดังแท้ หือ มันเป็นแนวใด มันเป็นทรงใดลูกพี่ มันคือเสียงดังแท้ <laughs> รองเท้า <laughs> เธอรองเท้าคือน่ารักแท้ <laughs> เธอรองเท้าคือน่ารักแท้ <laughs> มันเป็นแนวใดคือเสียงดังนะเหรอ เว้าสู่ฟังดู อันหิวข้าวซำนี้เฮ็ดแนวกินให้กินซำนี้นะ ทำเป็นจ่มนะ เพิ่นได้หมูค่ะ
หมูแข็ง
แข็งก็เอามาหั่นนิดหน่อยได้อยู่ บ่เอาหลาย เอานิดหน่อย แค่เขากิน เธอกินนำอยู่บ่ บ่กิน หมูหั่นนิดหน่อยนะคะ แบงค์อยากกินต้มข้าวต้ม อยากกินต้มข้าวต้ม อยากค่ะ อยากกินต้องได้กิน ใส่โรดีเยอะๆ <laughs> อันนี้หมู เอานิดหน่อยนะ บ่เอาหลาย เอาพอกรุบๆ เราใส่รองเท้าแล้วนะคะ กลัวไฟดูดนะคะ ตามที่พี่ๆแนะนำเลย ไม่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออะไรมาเนาะ ไอ้ขึ้นฉ่ายวะ เขาฮ้องขึ้นฉ่ายเลี้ยงมาใส่ข้าวต้มเนาะ อุ้ย กระทะกะสมประกอบ กระทะกะพังแล้ว ปาดได้บ่ละ มีดเข้าบ่ละ ตากระตุกเป็นขบวนการเลย ตึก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 เลยตา มันมีข้าวเหลือตั้งแต่มื้อวานนะคะ ที่กินบ่หมด ก็เลยตัดสินใจ มื้อเช้าก็กินข้าวที่เหลือมื้อวาน ก็ยังบ่หมด <laughs> ก็เลยตัดสินใจเอามาเฮ็ดข้าวต้มกิน พอดีแบงค์ก็อยากกินข้าวต้มพร้อม อยากซดหยังฮ้อนๆ น้ำหลายๆ เป็นตาแซ่บ นะคะ ไฟก็ หม้อกำลังเดือดพุดๆ เลยอะ หอมอะ อยากกินแล้วเธอ หิวแล้ว เอ้า เสียงหยัง หมู 200 ล้างก่อนนะคะ หมู ช่วงนี้โควิด <laughs> ล้างหมูให้สะอาดก่อน ไหน อันนี้ก็คือผุดๆ เลย หมูลายงาม เชฟก๊อฟ <laughs> เชฟก๊อฟทำทุกอย่างให้กิน คันสิท่าแบงค์กะคือสิบ่ได้กิน ทรงสิบ่ได้กิน ตอนนี้จักทุ่มแล้ว ณ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม <laughs> 3 ทุ่มยังหิวอยู่ ขนาดเพิ่งกินตอน 5 โมงเนาะ ตั้งใจเฮ็ดคัก ขาดผักอย่างเดียว ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีผักก็ไม่เป็นไร ไม่ใส่ก็ได้ เรากินได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสัมภาษณ์งานอีกนะคะ ตอน 10 โมง มื้ออื่นก็ไปสัมภาษณ์งานอีก เราจะสัมภาษณ์ไว้เยอะๆ นะคะ แล้วเราก็จะเอามาเลือกกันดูนะคะ มาเลือกเอานะคะว่าเราจะตรงไหนที่ว่าสวัสดิการของโรงงานดี อย่าง ไม่ใช่แค่ว่าจะเงินเดือนดีอย่างเดียวนะคะ เราต้องดูสวัสดิการของโรงงานด้วยนะคะ เราถึงจะเอามาตัดสินใจกันนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เวลาเราคิดวันเริ่มงานกันอยู่ เราก็จะดูแล้วเราก็จะมาตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งเนาะ แม่นปะ เพราะว่าเราก็อยากได้ที่ที่มันดีและอยู่นานนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีใครอยากเปลี่ยนงานบ่อยๆ นะคะ ข้าวต้มหมู ข้าวเปียกนะ บ้านแม่ฮ้องข้าวเปียกนะ บ่ฮ้องข้าวต้มนะ คันเฮ็ดแบบนี้นะ ข้าวเปียกข้าว แบบนี้นะ เขาฮ้องข้าวเปียกข้าวได้ ยังบ่เสีย เสียบ่ข้าว ข้าวเปียกข้าวอะ อือหือ แม่นเสียบ่ บ่เสียบ่ กินนำบ่อีกวะ กินนำบ่ ฮะ บ่กิน ฮะ คือบ่กินนำกันตั้งหลาย กินนำกันละเนาะ อ้วนก็อ้วนไปนำกันละเนาะ เธอสิมาปล่อยให้ฉันกินผู้เดียวได้แนวใด นี่นะคะ เราจะเหยาะ ซอสภูเขาทอง ลงไป เธอต้องใส่น้ำให้ฉันอีกปะ น้ำหลายปะ พอดี พอดีซด เห็นแต่หลังกอบบัง เพิ่มความนัว ผงวิเศษ
สักหน่อย
<laughs> ผงวิเศษ ผงวิเศษ อยากกินแล้ว ใส่หยังอีก เดี๋ยวเขาใส่เอง เดี๋ยวเขาปรุงเอง ใส่ไข่ด้วย คักขนาด ขอบคุณหลายๆ <laughs> เมนูประหยัดวันนี้ก็คือ ต้มข้าวอะ ได้สองถ้วยเลยได้อ้วน เสร็จแล้วนะคะ ต้มข้าวต้ม เดี๋ยวแบงค์กับก๊อฟจะขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ ไปกินข้าวต้มนะคะ บ่แม่นไปกินกัน <laughs> ขอตัวไปกินข้าวต้มก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเราสองคนด้วยนะคะ เพื่อเป็นเงินค่าไฟกับค่าหอให้เรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ